That I'm at an all time.
เอาเลยครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Boss ที วี กันด้วยนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะมารีวิว Addon นะครับผมนะ Addon เกี่ยวกับพวกสัตว์ต่างๆนะน่าจะเป็นแค่สี่ตัวนี้เท่านั้นนะฮะหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็โอเคคือมันเป็นระบบเหมือนกับแลกของของ เอ็น พี ซี นั่นเองนะแลกของเหมือน เอ็น พี ซี นะฮะแต่มันจะเป็นเนื้อนั่นเองนะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องฆ่าสัตว์เหล่านี้เลยนะฮะก็โอเคมันเป็นยังไงนะเรามาดูกันเลยดีกว่านะก็ นี่นะฮะวางปุ๊บสมมติว่ามันเจอเราเจอมัน spawn ตามแบบธรรมดาให้เราเอามือเปล่านะฮะไปกดค้างที่มันนะครับเอา จะเดินหนีไปไหนแล้วนะฮะกดค้างที่มันปุ๊บนะครับก็จะได้ขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีเนื้อนะฮะเนื้อหมูยี่สิบเจ็ดอันเลยทีเดียวนะที่ให้แลกนะครับนะฮะ ซึ่งมันใช้พืชอื่นในการแลกก็ได้นะฮะก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะก็ผมมีแค่ แครอทนะฮะก็ใช้แครอทแลกนะฮะก็โอเคนะผมก็ได้เนื้อมาแล้วนะครับผมนะฮะประมาณยี่สิบเจ็ดอันเลยทีเดียวนะฮะ อ๋อเสร็จแล้วก็ได้ยาดีเจนมาด้วยนะซึ่งทำให้หมูมันตายยากขึ้นนั่นเองไม่ใช่ตายยากสมมติว่าหมูมันเลือดลดเยอะไปก็ เพิ่มเพิ่มเลือดให้หมูประมาณนั้นนะฮะก็ตัวอื่นนะฮะก็ได้เหมือนกันอย่างเช่นวัวนะฮะก็ กดค้างได้เหมือนกันนะแล้วก็เอา ข้าวนะใส่ลงไปจำนวนที่มันต้องการนะฮะเราก็จะได้เนื้อวัวมาเจ็ดอันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ซึ่งมันมีให้เลือกมากมายเลยนะครับผมนะฮะก็สำหรับ ใครที่อยากได้นะโดยไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะก็ต่อไปนะคือไก่นั่นเองนะไก่ก็สามารถที่จะแลกได้เหมือนกันนะโดยใช้ซีดนั่นเองนะฮะประมาณยี่สิบเจ็ดอันเลยทีเดียวเลยทีเดียวนะก็แล้วแต่นะว่าตัว แต่ละตัวมันจะให้เท่าไหร่นะมันจะเอาเท่าไหร่นะครับผมนะก็ต่อไปคือแกะนะฮะโดยที่ นี่นะฮะกดได้เหมือนกันนะโดยใช้ข้าวนะประมาณสี่สิบกว่าอันไม่แพงชิบหายนะฮะแล้วก็ได้ขน ได้ขนแกะประมาณ เจ็ดอันเลยทีเดียวนะฮะก็ ถือว่าไม่ไม่ค่อยคุ้มนะเอ้ยแต่มีสีอื่นให้แลกด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะมีสีอื่นด้วยนะก็โอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม